ปัญหาเนี่ยทุก ทุกคนทุกอาชีพ ล้วน ล้วนมีปัญหาทั้งนั้น จะมากจะน้อยแล้วแต่กรณีไปดังนั้น อาชีพนักเขียนการ์ตูนก็ก็คงไม่สามารถที่จะพ้นวัฏจักรนี้ได้ ซึ่ง ถ้าเรามองว่า ยังไงปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่คู่กับอาชีพอยู่คู่กับคนหรือว่าอยู่คู่กับมนุษย์อยู่แล้วเนี่ย ต้องมาดูว่าปัญหามัน มากน้อยใหญ่เล็กแค่ไหนยังไง ซึ่ง สำหรับผมเองเนี่ยผม ผมมองปัญหาตั้งแต่เรื่อง เรื่องเล็กๆจุกจิกกวนใจไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆที่แบบโอ้โห แทบอยากจะเลิกไม่ไม่เอาละไม่ไม่อยากทำละ ซึ่ง ถ้าถ้าปัญหาจุกจิกกวนใจเล็กๆเนี่ย มันก็คงจะรู้สึกว่าอืม อาชีพนักเขียนการ์ตูนในบ้านเราเนี่ยมันยังไม่ไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับเท่าไหร่ สมมติว่าเราเราไปทำผมไปทำบัตรประชาชนใหม่เขาถามว่าอาชีพอะไรคะ ผมบอกว่านักเขียนการ์ตูนครับเขาบอกฮะ ฮะมันมันเป็นอาชีพได้ด้วยเหรอ เขาก็จะบอกว่าอ๋ออาชีพอิสระ มันเป็นอาชีพที่ที่คนยังไม่ยอมรับ โอเคเราอาจจะพูดกันเองในกลุ่มว่าเราคือนักเขียนการ์ตูนกันแต่ แต่คนทั่วไปเขายังไม่ไม่ถือว่าเป็นอาชีพ เขายังไม่คิดว่ามัน จะเลี้ยงตัวเองหรือเลี้ยงครอบครัวได้ อันนี้อาจจะเป็น ผมถือว่ามันเป็นปัญหากวนใจเล็กน้อยๆ พอคนทั่วไปไม่ไม่ค่อยยอมรับเนี่ยมันก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมัน มันยากลำบากมากขึ้น เช่น ในการที่เราไป ติดต่อหรือว่าไปขอสปอนเซอร์หรือว่าไปอธิบาย ให้คนอื่นฟังเนี่ยเขาก็ก็อาจจะยังไม่ไม่เข้าใจ ว่าว่ามันเป็นอาชีพยังไง หรือว่ามันจะ สร้างรายได้ยังไงหรือว่า ในการที่เราทำสตูดิโอเนี่ย ก็จะมีพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือหลายๆคนที่คิดว่าเฮ้ยเราทำการ์ตูนแล้วมีลูกชอบ ก็มาถามเราว่า ลูกชอบการ์ตูนมากเลยชอบวาดการ์ตูน จะทำยังไงดีมีอะไรแนะนำไหม คือเราก็พยายามจะแนะนำในเชิงทักษะเชิงฝีมือ แต่พอเขาถามว่า มันเป็นอาชีพให้ลูกเขาได้ไหมในอนาคต เราก็จะต้องไปตอบว่าอ่าโอเคทักษะที่เขามีมันเอาไปทำรายได้ได้หลายอย่าง เรายังไม่สามารถ พูดได้เต็มปากว่าอาชีพนักเขียนการ์ตูนเนี่ยมัน ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำให้ประเทศเหมือนกับ ประเทศอื่นๆเขา อ่านี่มันต้องมีการเปรียบเทียบและยกตัวอย่างนะฮะอย่างเช่น อของญี่ปุ่นทำรายได้มหาศาลเข้าประเทศของ อเมริกาของเกาหลี อันนี้ล้วนแต่เป็น Pop Culture เป็นวัฒนธรรมที่ทำรายได้มหาศาลเข้ากับประเทศ ซึ่งเราก็คงแอบมี น้อยใจอยู่บ้างเลยฮะหรือว่ารู้สึก ว่ามันเป็นอุปสรรคอยู่บ้างว่าเฮ้ยทำไม งานเหล่านี้ บ้านเรายังยังไม่ยอมรับ แต่เราก็จะพยายามมองในแง่ดีว่าโอเค เราต่างหากที่จะเป็นผู้ที่จะต้องสร้างให้เขายอมรับ ใน ตัวเราขึ้นมาในวงการเราขึ้นมา ถ้าหากว่าคนในวงการเราไม่ช่วยกันหรือว่าไม่พยายามสร้างให้ วงการของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับของสังคมเนี่ย มันไม่มีใครมาสร้างให้เราหรอก อันนี้เป็นสิ่งที่ ที่พยายามคิด เพื่อทั้งปลอบใจตัวเองและเพื่อให้กำลังใจตัวเองเพื่อให้เรามีแรงในการที่เราจะทำงานต่อไป ซึ่ง ในบางทีเนี่ย มันกลับได้รับการยอมรับใน ต่างประเทศมากกว่าเช่น ที่มาเลเขาส่งเสริมสร้างเป็น museum comic ของ อาเซียนของเอเชียขึ้นมาเนี่ยเขาก็เชิญเราไปในฐานะที่เป็นตัวแทนประเทศไทย บางทีตรงนี้เราย้อนไปมองรู้สึกว่าเออ ไอสิ่งที่เราพยายามมามันก็ไม่ได้เสียหายซะทีเดียวนี่หากว่าคนบ้านเราไม่เห็น อย่างน้อยเรากำลังสร้างผลงานให้กับโลกใบนี้มันอาจจะไม่ใช่สร้างให้แค่ประเทศไทย ก็จะมีทางจีนทางจีนก็ ก็เชิญเราผ่านทางฮ่องกง เพื่อที่จะเอางานไปโชว์ที่จีน แล้วก็เอางานไปประกวดที่จีนเพราะจีนเขาก็ตั้งใจที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมด้านนี้ ออกไปสู่ทั่วโลก โอเคเราอาจจะมีกลับมาคิดว่าแล้วบ้านเราอะแน่นอนมันมีคิดมัน มันห้ามไม่ได้ แต่ก็ต้องกลับมาที่จุดเดิมว่าอะ เราจะพัฒนามันยังไง การรวมกลุ่มรวมทีม หรือว่ารวมเครือข่ายคนที่ทำงานด้านนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ ที่จะผลักดันวงการนี้ร่วมกัน ให้ความรู้กับคนทั่วไป ส่วนในแง่ของการที่ รู้สึกว่าโอ้โหเราท้อจนไม่อยากทำเนี่ย มันก็จะมีส่วนของ ธุรกิจ ที่มันจะเป็นตัวชี้วัดว่า งานอะไรมันจะเดินต่อไปได้หรือมันควรจะหยุด โอเคในการทำการ์ตูนเนี่ยพอในประเทศไทยเนี่ยการยอมรับมันค่อนข้างน้อยเนี่ย การตอบรับทางธุรกิจก็จะ มีปัญหาตามมา พอเรื่องในทางธุรกิจมีมีปัญหาเนี่ย ก็ จะยิ่งทำให้เราทำงานลำบากมากขึ้น ในการที่เราตั้งใจที่จะผลิตการ์ตูนออกมาเนี่ยคือตอนนี้การ์ตูนเรื่องมวยไทยเนี่ย สามารถที่จะเอาไปวางขายที่เกาหลี ที่จีนแล้วก็ที่ญี่ปุ่น ในทางออนไลน์ได้แล้ว แต่สิ่งที่เขาถามก็คือว่า เมื่อไหร่ตอนใหม่จะออก อ่า แต่สำหรับเราสถานการณ์จริงของเราคือ เราต้องไปวิ่งเพื่อที่จะ รับงาน เพื่อที่จะให้อ่าเขาเรียกว่า เกิดการรันของธุรกิจภายในสตูดิโอของเรา แล้วก็แบ่งเวลา หลังจากที่เราทำงานลูกค้าเสร็จเนี่ยเพื่อเอามาทำการ์ตูนเราก็รู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แต่ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างที่มันบีบบังคับเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ลงการ์ตูนอย่างต่อเนื่องตามที่ประเทศอื่นเขาเรียกร้องกันได้ แล้วพอเราลองมาดูในตลาดไทย คนไทยตั้งคำถามถึงขั้นว่าเมื่อไหร่ตอนใหม่จะออกมา ฉันอยากอ่านฟรีแล้ว โดยที่ไม่ตั้งคำถามว่าเฮ้ยแล้วรายได้ของ คนทำงานมันมาจากไหน โอเคก็อาจจะกลับมาที่ว่า หลายๆคนอาอาจจะท้อไปรู้สึกว่าวงการนี้มัน ไม่มีความหวังหรือว่ามันมันไม่ก้าวหน้า ในตอนแรกผมทำตัว Office Dream Pass ขึ้นมาเนี่ย ก็ มีเคยมีทีมงานถึงสิบห้าคนเลย แต่ พอมีปัญหาประสบ เรื่องธุรกิจปุ๊บเนี่ย คนก็ค่อยๆทยอยออกไปซึ่งอันนี้เราก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ ทุกคนต้อง ต้องเลี้ยงชีพแน่นอนว่าพ่อแม่ที่บ้านถาม ว่าโอเคอาชีพนี้มันจะเป็นยังไงมันจะก้าวหน้าต่อไปไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่เรา เราต้องกลับมามองว่าโอเคเราอาจจะยังเก่งธุรกิจไม่พอที่จะทำให้ดูแลทีมงานได้ ได้ดีมากกว่านี้ แต่ว่า พอถึงจุดนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำต่อไปดีเปล่าวะ ทำไปทำไมวะ คือเราทำเราก็หวังที่จะให้มันเติบโตหรือว่าช่วยเหลือ คนอื่นที่มีฝันอยากทำการ์ตูนเหมือนกัน แต่ท้ายที่สุด ถ้าธุรกิจมันรันไม่ได้ แต่ละคนก็ก็ต้องถอยซึ่งเราก็ต้องเข้าใจแล้ว แต่สุดท้ายเราก็ต้องมาตอบตัวเองว่า ถ้าเราคิดว่าเรา จะทำต่อไปมันสำเร็จเนี่ย อันนี้คืออุปสรรคนี่คือปัญหาที่เราจะต้องแก้เราจะต้องฝัน ต้องผ่านไปให้ได้ ก็เลยใช้วิธีการเซตทีมใหม่ขึ้นมาค่อยๆเริ่มเหมือนตอนที่เรารับนับหนึ่งใหม่ เราก็แค่ล้มแล้วก็มานับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ค่อยๆฟื้นทีมกลับคืนมา แล้วก็เริ่มสร้างผลงานต่อมาแล้วก็เป็นที่ยอมรับใน ประเทศอื่นมากขึ้น แต่ผมคิดว่าปัญหาที่ ใหญ่ที่สุดสำหรับคนทำงานที่ทำให้ถึงขั้นแบบว่า จะล้มจะเลิกเนี่ย ก็คือใจตัวเองต่างหากว่าใจเราเนี่ย สู้ไหม ไหวไหม เรายอมรับปัญหาที่มันเข้ามาแล้วเรา พยายามที่จะแก้ไปทีละเรื่องทีละเรื่องได้ไหม เรื่องภาษีเรื่องธุรกิจเรื่องวางบิลเรื่องรับเช็คเรื่อง การ หมุนเงินร้อยแปดเรื่องการจ่ายเงินเดือนทีมงานโอ้โห ทุกอย่างที่มันจะเข้ามาสู่เราเนี่ยเรา พร้อมที่จะเรียนรู้มันไหม ถ้าเราพร้อมที่จะเรียนรู้ก็ เรียนรู้แล้วแก้ปัญหาไปทีละเรื่องแล้วก็ตัวเราจะพัฒนาต่อไปแล้วผ่านไปให้ได้ ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นครับ